โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีผมเอาท่อตัวนี้มาใส่นะคือตอนนั้นผมทำคลิปที่ว่าเปลี่ยนท่อใบนี้ไปนะครับเอาท่อกระป๋องมาใส่เฮ้ยไม่ใช่ดิเอาท่อกระป๋องออกแล้วเอาท่อนี้มาใส่นะครับ แล้วทีนี้ผมไม่ได้เบิ้ลให้ฟังไงเพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปได้สักพักหนึ่งประมาณวันหนึ่งสองวันก็กลับมาใส่ท่อกระป๋องเหมือนเดิมนะครับก็เลยแบบไม่ได้มาเบิ้ลให้ฟังแต่ตอนนี้ผมกลับมาใส่แล้วนะครับคือท่อกระป๋องเนี่ยผมถอดขายละเนี่ยผมพกมาข้างหลังนะครับจะเอาไปส่งก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเบิ้ลให้ฟังก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาขี่ให้ฟังด้วยนะว่าเสียงท่อมันจะ นุ่มเพราะขนาดไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานละ มาฟังเสียงกันท่อ Akrapovic ปลายยาวนะครับผม เสียงมันนุ่มนะ ผมว่าเสียงแบบมันสบายอ่ะมันฟังแล้วมันสบายหูนะครับมันไม่เหมือนกับท่อกระป๋องมันดังไปนะครับ ท่อกระป๋องโคตรดังมาเดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังนะครับ ผมอาจจะไม่รอบตัดนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขต <laughs> นิคมนะครับผมกลัวโดนกระทืบนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เบิ้ล รอบอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณสัก 5,000 รอบอะ ประมาณนี้ก็แล้วกันปะเดี๋ยวเราขี่ให้ฟังนะครับ เสียงมันนุ่มเพราะดีนะ มันไม่ได้แผดแสบหูเกินไป ขี่ในหมู่บ้านในขี่สบายมากเลยครับ มันคุมคันเร่งง่ายดิ โอ้ยรอบต้นมาดีมากนะครับ กระป๋องนี่ไม่ไหวเลยนะครับมันโล่งเกิน เสียงอาจจะเบานะผมว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะ เบาหน่อย โอ้ยต้นมาไวมากเลย ก็พอดีท่อกระป๋องเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขาสั่งมาหลายวันแล้วแหละก่อนสงกรานต์แล้วละมั้งประมาณ วันที่10กว่าเนี่ย11 12ประมาณนี้นะครับพอดีผมลงขายในกลุ่มแล้วน้องเขาก็ทักมานะ ผมก็เลย ขายให้ถูกๆ แต่ก็ไม่ได้ส่งเลย <laughs> เพราะว่าขนส่งมันปิดหมดนะครับก็วันนี้น่าจะเปิดแล้วแหละผมก็เลยพกท่อกระป๋องมาด้วย เดี๋ยวเอาไปส่งให้น้องเขา ประมาณบ่ายๆรอผมเบรกก่อนเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเข้างานไม่ทันอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ น่าจะไม่ทันหรอก เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆผมไปส่ง แล้วก็การ์ดจอด้วยการ์ดจอตัวเก่า <laughs> ขายทิ้งขายแดกไปแล้วเงินไม่มีนะโดนตำรวจจับวันนั้น <laughs> โดนปรับไปเยอะนะครับ เงินไม่มีจะกินข้าวแล้วก็เลยแบบโละขายหมดเลย การ์ดจอผมได้มาประมาณ 2,500 มั้ง เอามาโพสต์ขายหลักร้อยอ่ะ <laughs> ร้อนเงินจัดเลย ท่อก็ขายหลักร้อยเหมือนกันเพราะว่าท่อกระป๋องทรงนี้มัน ยังไงอ่ะมันไม่ได้ของแท้มันเป็นงานแบบ ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้งานดีอะไรมากนะ ท่อกระป๋องอ่ะ ผมแบบ ที่ตั้งแต่ผมเห็นท่อมาท่อกระป๋องทรงนี้แหละที่เห็นคนเขาใส่เยอะสุดนะ มันไม่ใช่ท่อแท้ด้วยแหละ ตอนนั้นผมได้ท่อทั้งคอทั้งท่อมานะของ M Slash ท่อฟูมาเลย ผมเอาไปขายประมาณกี่บาทล่ะ 800-900 เองมั้ง ทั้งคอทั้งปลายอ่ะ โอ้ยน้ำมันก็จะหมด รถผมไม่รู้เป็นไร <laughs> ทำไมมันไม่ตดเหมือนรถคนอื่นไม่รู้นะ ใส่ท่อกระป๋องก็ไม่ตดแล้วนะช่วงเนี้ย ไม่รู้ทำไม แต่ตอนที่ได้ท่อกระป๋องแรกๆอะมันตดอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่ตดละ มาเดี๋ยวซัดให้ดูสักหนึ่งบทเพลงก็แล้วกัน เกียร์สอง โอ้ย ทำไมผมรู้สึกว่า เวลาเปิดคันเร่งแบบนี้รอบต้นมันไม่ได้นะมันไม่เหมือนกระป๋องเลยอะ จากที่คลิปที่แล้วที่เราลองเปิดคันเร่งมานะผมว่า ท่อกระป๋องมันต้นมันได้กว่ามั้ง แต่ว่าถ้าขี่ช้าๆผมว่าท่อทรงเนี้ยขี่ง่ายกว่า แต่ว่าพอแบบเราเปิดคันเร่งเปิดเนี้ย ท่อกระป๋องรอบต้นมันได้กว่า อะไรวะ <laughs> งงเลย ปกติเกียร์4รอบเมื่อกี้ประมาณ 11,000 12,000เมื่อกี้ มันต้องอยู่ที่140แล้วนะ แต่ว่ามันอยู่ที่130กว่า แต่ถามว่าท่อใบไหนดีกว่าผมว่า มันดีคนละแบบนะ ผมชอบท่อกระป๋องทรงท่อกระป๋องนะแต่ว่ามันขี่ยาก แต่ท่อยาวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบทรงมันแต่ว่ามันขี่ง่าย เนี่ยเวลาเราบิดเบาๆเงี้ยมันแบบสบายหูดีมันไม่ได้ดังมากนะ ขี่ในหมู่บ้านค่อนข้างที่จะแบบคุมรถง่ายอ่ะแต่ถ้าเป็นท่อกระป๋องที่ผมใส่มาตลอดตั้งแต่ได้รถมาวันแรก แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นท่อกระป๋องเลย มันขี่ยากนะมันคุมยากมันบิดนิดนึงมันก็ดังแล้วอ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปทำงานละนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ